น้องอาร์มนะครับผม น้องเตอร์น้อง ปอโต้ นะครับผมตอนนี้มาวอร์มนะครับผม อันนี้ พวกน้องๆที่ลงไปนะครับน้องเตน้องนาวน้องแตงน้องพีท น้องก๊อฟนะครับผมนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับผม
ยืนทำไม
สู้ๆนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกครึ่งหลังนะครับผมมาดูสกอร์ครึ่งหลังกันนะครับผมว่าจะได้สกอร์กันเท่าไหร่นะครับวันนี้เตะดีมากๆมันตั้งแต่ครึ่งแรกนะทุกคน3-0โอ้โห สุดยอดมาก มันมาก ตอนนี้แอดยืนอยู่ตรงขอบสนามนะครับผมที่ม.กรุงเทพนะครับผมวันนี้แข่งกันกับ สวนกุหลาบนครสวรรค์นะครับสกอร์นำ 3-0 นะครับ
กินหมดไปแล้วค่ะ จะเดิน
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับวันนี้นะครับเต็มที่เข้ามาดูกันนะครับผมวันนี้ นี่ครับผม น้องๆที่ยังไม่ได้ลงก็มาวอร์มกันนะครับตอนนี้
ให้หนูเดินไปซื้อตรงนี้ก็ได้ กลัวเสียที่ ตรงนู้นน่ะ
มีน้องพีทครับผมน้องนาวครับยิงครับผม อีกลูกหนึ่งเป็นน้องเตใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับผมมีน้องเตน้องนาวน้องพีทเนาะครับผมมีทั้งหมด3คนครับยิง3ประตูครับผม
สวนกุหลาบหวานเจี๊ยบ
สวนกุหลาบหวานไหมหวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนี่เขาบอกว่าสวนกุหลาบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
หวานหวานหนมกบเลย
หวานหวานเลยครับวันนี้ครับสวนกุหลาบ หมอนทองเราสู้ๆนะครับทุกคนครับตอนนี้
50ป่ะ เบา
เบาๆ50ใช่ไหม เบาๆ50เขาบอกว่าเบาๆ50
ๆเมื่อวานบอก5ยัง5
ครึ่งแรก 3-0ครับครึ่งหลังอาจารย์สกลต้องนี่ครับผม ให้กำลังใจน้องๆครับยิงเข้าประตูอีกแน่นอน
ที่หนึ่งของสายเท่านั้น
ที่หนึ่งของสายเท่านั้น
เกมเพื่อน
ที่หนึ่งของสายเท่านั้น
ไม่มีช่องอื่นให้เลือก
นี่ฮะ
หาเสื้อ
สาย C ครับผม
ออยแม่เดินไปซื้อน้ำดีกว่า เรานั่งนั่นแหละเพราะว่าตรงนี้มัน ร้านค้านี่ไง
แม่มอไซค์มันไปได้ไม่ได้ไม่ใช่หรอเนี่ยร้านค้ามันอยู่ใกล้
เอาน้ำเลย พี่ยังไม่เท่าไหร่เรานั่งนะเดี๋ยวเสียที่ พี่ไม่น่าจะไปห่วงนะเรานั่งไงเดี๋ยวเสียที่
แม่นั่งบนรถดิ
ฮะอ๋อ มันสดไปไหนวะ อ๋อต้องสแกนจ่ายเงินสดไปก่อนไม่ได้เงิน เอาสแกนจ่ายไปก่อน
อ๋อนี่ไงผมยืนอยู่ตรงนี้พี่นั่งอยู่ตรงนั้นเลย มันล่ม
สแกนได้ จะไปซื้อให้เหรอ อ่ะได้ กินน้ำเปล่าไปก่อนได้ไหม พี่ไม่ได้เข้านะ
เขามองคนสวยครับผม น้องๆ ฝั่งนี้เราจะยิงประตูฝั่งนี้ต้องระวังลูก football นะครับ หมองทองจะบุกมาฝั่งสวนกุหลาบฝั่งนี้นะครับประตูสวนกุหลาบฝั่งนี้นะครับ ทุกคนน้องๆสวนกุหลาบจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ หมอนทองเรา
มันมองไม่เห็นจอเลยฮะอาศัยแบบสัญชาตญาณเราเห็นลางๆนะครับอ่ะ แชร์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวสรุปนิดนึงนะครับทุกคนแป๊บนึง เอาละครับมาดูกันในช่วง
ช่วงพักครึ่งนะคะหมอนทองเจอกับสวนกุหลาบจิรประวัตินะจ๊ะ